โอ้โหเมียหมากอันนี้ทางเมพันกบ,บได้บอกให้ซื้อดอกพี่น้องเลยไปเห็นเลยคิดว่ามันเป็นพักที่ว่าจนนําเป็นในครัวเรือนเนาะพักเคมิกพักเคมิกเนาะกินกับก้อยกับลาบสันออกมาสามต้นตัวนี้พี่น้องเลยอันนี้ก็จําเป็นในครัวเรือนคือกันเนะาะหมัก นาวมาซีต้นตัวนี้พี่น้องเลยนี่เนาะะอันนี้เป็นต้นใหม่ที่ว่ายาวนานตัวนี้พี่น้องเลยอ่าหมักชมพู่เนาะเอาบุ้มงม่วงมาเพิ่มให้เราอีกก่อนเมย์เพิ่งว่าแล้วปลูกไข่เนาะอ่าเป็นที่ของเมยเพิ่งพิจารณาเลย นสองต้นเนาะสามนะด,ดูกับน้ำนกไม้บอกพี่น้องเลยเพื่อนว่าเนาะแม่เพื่อนว่าอยากให้ปลูกหมากก็น,นี่พี่น้องเลยท่านอกท่านใจหมากกับท่านญ่เนาะออกมากได้ตลอดเดี้ยงก็ง่ายบม่ต้องงอหน้านปันไดตัวนี้นเนาะมาให้สามต้นพี่น้องเลยเป็นได้นี่เนาะ เป็นหมากเลยพี่น้องเลยโอ้เบิ้งงอยกกินได้เราได้หนีเนาะอือมยันเบื่อดิยันเราหดปุ๋ยใช่หยำมกรอบกุ่มอือครับตาโตเทานี่หมาก หุ่งหุ่งเตี้ยแล้วว่าประมาณเอวนี่เป็นรถล่ะบ่เนาะเออกับเม่เพิ่นว่าสิให้อําปู่บหุ่งเตี้ยพี่น้องเอ้ยหุ่งเตี้ยก็ประมาณ6-7ต้นเนาะต้นละ20,000มันสิย่งบ่ย่งเด้อบานีพี่น้องขึ้นอยู่กับลาปลูกเด้อเนาะโโโเพิ่นบ่อยู่บ่ อยู่เนาะพันทัดอ้อยบ่อืมโดยสบายดีมีตู้เ้อโอ้ยมีตู้เพื่อนอยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องอยู่นี่เนาะอยู่ปลายสวนเพื่นนี่เออมาบ้องเราบ่โอ้เป็นเพียงผึ่งไว้ เออเมาบ่พ่อแล้วจังเทือกอืมนอบ่ยู่เพื่อนอยู่จักเทือไปตลอดอือพว่วนนี่ได้เออ พอพนยูทั้งผัวทั้งเมียอยู่ระบ้าน,นเนาะเห็ดนี้ได้เสียมันอันนั้นเนาะโอ้หอบก็เดยพี่น้องเลยเห็ดเพื่อนหอบเพื่อนเราเพ่นแล้วเนาะเอ๊ะอ๋ยังแต่ทางสวนไปพุ่นบาตนี่ทางพุ่นเพิ่น,น,นกระชิห่หายไซคือกันอยู่แต่ว่าเอาตัวเพื่อนเราหุ่มก่อนเนาะ,นะมื้อนี้ซื้อได้สิ่งได้อย่างมาให้เพิ่นปลูกอีกพี่น้องเลยเนาะ อืมเนาะเอาอย่างได้ให้ตูเม่เพิ่นบานนี่พี่น้องเลยบิ<ม>่งมาพี่เม่มาพี่เร<อ>าอย <c ười> ากได้เอเออืมเนาะเอามักอย่างโนอให้เร้าบานนี่หมักเนาวเนาะนาวซื้อมาหลายอยู่หม่นาวบึ่งบึ้งหมักเนาวให้เร้าก่อนปลูกเออเอาหม่นาวแรกก็เพิ่งไหมเออเอา,าอเอาเอาหม่องนาวให้สองต้นด้วยกันแม่ เนาะเอาไว้ปลูกกินนะเมยเด้อเอ้าเอาไว้อันน้ำปลูกมาได้สิเพาะขอกินน้ำนี่เนาะเอามาปลูกให้มันงามๆเด้ออันนี้ก็มาให้เราปลูกพอได้ยันกินเนาะเอามาปลูกแล้วเมยเด้อยงบไปชงลานไปเฮียนชงลานหน้ากามากทีมันได้เพผลพี่น้องเลยเนาะเห็ดเราเอามากินเฮ้ยแป๊บๆแม่ปาเต่าเนี่ยจะเห็ดปิ้นก็เอาเห็ดแน่บะหย่างไปอ้งพื่น มันไม่หาเปลี่ยนนึ่งหกใหญ่มันอักมันห้างแล้วบอกเลาเนนเดอร์เมเดอร์ว่าเขาเอาอัเบาจันเอาต้นไม้ไม่ให้ปลูกให้ปลูกกันอยู่สวนตัวนั่นแหละตามหิมหัวหันเนาะหมากคุ่งมาเคยบอกเพื่อนไเพือนมา้าหน้าบอกเพอไปันเนาะเาเอาวันี้เขาไปให้เพื่อนก่อนเขาพาไปทั้งอื่นต่อพี่นองเลยอ่ะเนาะก่อนอื่นเนอาพี่น้องเนาะกับถักทายสบายดี โดยโดยแม่ไปเนาะฮะให้หิวได้หิวบ่บึ้งเบึ้งบึ้งหิวซอยลูกเขาเจ้าอออฮึบห่านห่านโอ้ยนพวกเขาหนิฮ้หิวได้อยู่บ่บัดนี่ยายหิวได้บ่ได้ไปเนาะได้แต่มักอันนี้มาฝากสองต้นเ้อเมื่อนาเชนซื้อแนวกินมาฝากอืม พี่น้องเลยนี่กะทางมี่วันสุริเพชรอเก่าพี่น้องเนอเนะมผู้ที่เพิ่นดูแลครอบครัวนี่แหละเนะเป็นเอาผลละปลูกมาให้ปลูกอีกคือเกา่าเมื่อนะี้เป็นต้นหมกักกระทงกระท่านหมักงูหมากเน่าเนะหมกักม่วงพี่น้องเหมกักส้มปูหมากคุ้งเนะปลูกพอได้กินมาสั่นซะแสะพเพะเพื่อนของทางครอบครัวของไอ้โม่เพิ่นนี่กะถือว่าครบแล้วพี่น้องเลยเนะ มังกับเตมรอแต่เพิ่นเป็นหมากเท่านั้นบาบนี้นเนาะไปเสาร์เข้าไปเบิ้งก่อนพี่น้อง,งเอ้ยเออเพิ่นฮอดไซด์เลยอันว่าต้นอันว่าน้องปูน้องปลาเราเนาะขี้เห็นเราขังอันนั้นไหวพี่น้อง,ง,งเอ้ยเพิ่นเบิ้งก่อนเด้อโอ้โบยูจ่จักมือเราอ่ะเนาะแม่ยายเราก็ว่ากูเก่งได้เราวาสองผมเมียนี่เนาะไปคุ้มมือ ไอที่ได้เสดพี่น้องมันเป็นอาชีพเนาะวัาโมไปว่มโมเฮ็ดกับพวกได้กินเราหยุ่มน้าใส่รแต่พ่อเนาะคือเอานี่ขังไว้คักแทะบึ่งก่อนเด้อโอ้พี่น้องอ้าเขาเห็ดแล้วอืมนี่ฮู้เนาปลามาัธยีเออคักแบบนี้พี่น้องเลยแบบนี้แม่เนาะเอ้นี่แหละแม่เพิ่อนอ,อยากให้อนเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้องเลย โอ้สุดเล่ยงไปเลยอือปา่ปาไดนะ้คะปลาปลาดุกได้เรามาใส่ได้นี่นราพวัน,นตัวนี้นันมันบกพี่นอ้องอือเดี๋ยวห้อไปคนนะั้นมาก่อนในสภาพไปเบิ่งไปเนาะอ่ะออามาคุ้งกตใ,ใหญ่ผลจะปลูกหลายเออแบบนี้ถือต้องเลยเ้าเห็ดอันเราเอาผ้ายางใส่นันมันผ้ายางมันขาดแต่มันเห็ดน้ามัมนบิยุ ใช้ปากนี่พี่น้องแล้วคนเราก็อึ๊บอึ๊บอะมาอีกรอบนะอึ<ป>๊บติดต่อหาเล่ากับโได้ได้พี่น้องเลยเนะอะเพราะว่าเราไปเห็ดอันอยูมันเขตมันบมีสัญญาณโทรหากระบอกติดนีผลเราปลูก ม,มาไม่เนาะของกินของใส่เต็มพี่น้องเลยเออซื้อนี่มาให้เราอีกโอลาม,มาเราขีดตกใจอีกแล้วเนาะเอามาอีกแล้วเนาะหมดแล้วเรามาปลูก,ก,กอีกดอกพี่น้องเลยนี่อ่าจากเบื้องป่าได้เนาะอืออ่าตจ้ เสียถ้าว่ามันเป็นน้าที่เราหยุ่มแล้วบ,บวายเลยพี่น้องไอ้นี่เราหยุ่มโอ้โหหลายเด้อปลานี่พี่น้องเอ้ยเนาะเออปัญหาเนี่ยมาเกือเบ,บิง่งเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเหมือนเด้อขออนุญาตเด้อเปิดเพื่อนเนี่ยอ่าท่ออีเหนนี่มงุงอันเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วอันนี้พี่น้องเลยเนาะ มีหอนแมวตัวนึง่งอยู่นี่เออใ่อันน <con> <eye Hayır. S 2> ี้เย้ปุ๊บลบย่ัดวุยยัดลูกวุยัดวุยัดวยัดวุยัดผลลุกมาดีฮึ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 นึฮึฮึนึฮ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 ่ฮ้ฮึฮองึึึ Ê, hôi <laughs> Mình mô men ơn mà đây <laughs> Thấy bụi bụi nó Ờ, tao vào dù lùm bụi đấy Vì nó ngay Bà đúc bà chắc, nó Bà khiến Xì lò mà tên nòng tô ăn xài cây này อืมแบบนี้นั่นโอเคเบิดนี่พี่น้องเอ้ยนาะบบต้องห่วงว่ามันสิบกขนน้ําอืมเรามคือสเต็มนี่เพ่สิได้ชํานีเท่ามือเด้นี่เห็นมีตู้่นอมันฮอบกนอืมันซึมนี่ลเนาะนี่ลเนาะได้อยู่ดอกบนีพี่น้องเอ้ยเฮาก็ต้องเพิ่มเฮายุ่มน้ํานําตลอดนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีการเติมตลอดนั่นแหละแต่ว่ามันบุกขึ้นมาอยู่ลุ่มผู้เนาะผัวเราหาก็ยายยายมานะแต่เมืองเกิดท่านได้ได้บุเบียบุเบียเลยพี่น้องเลยต้องซื้อมาเพิ่มอีกไปมาเบิ้งพุ่นบานนี่เนาะไปเบิ้งก่อนพี่น้องเลยอันนี้อันนี้ลักเดนตัวที่ว่าของเรานี่พี่น้องเลยหุ่มไปแล้ว เนาะหอดพี่บ่าแล้วเป็นเดนของเราเองมุย้ยไย่ยับใหญ่ได้แล้วบาทนี่เราขุดมาเองเลยว้าเต้สันพี่มพเมย์เพิ่นก็เฮ็ดคือกันพี่น้องไงแต่ว่าเสาดินเบิดเลยเด้อเมย์เด้อเนาะเสาดินเบิดแหละครับอนาค <c oughs> นโค่นนันว่าตะนางกะยังเดืออันเดียว <c oughs> น้ำนี่หลายน,าน้ำนะโอ้โหว่าเนาะ แต่ว่าเฮาสิย Get ่มนี่ล้วบ่ไหวพี um ่น้องเอ้ยอันนี้เราก็ปลูกพักหัก่วงี่สิแนะนําเราให้ปลูกทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยักม่วงแล้วก็มะตามคันดบดเอิดเติดทั้งนี้พี่น้องเอ้ยโอ้บ่ได้เนาะลมแท้บาดนี่ มาเบิบ้งนองปลาตัวนี้ก่อน,ปเ,นเป็นเนี่ยใดนี่พี่น้องนี่เป็นดินดทรายที่เอามาแต่ก่อนเนาะโอ้โหเราเอาไปเบิดแล้วสะนี่เนาะบ๊อบไป น้อยใหญ่ตัวนี้ไปพุ่นจังพอเออมันคืออันนั้นนี่เนาะน้อยุ่มน้ําใส่บ่ไวเด้นี่พี่น้องเอ้ยมันไกลมีแต่บัดได้น้ําไฟโซล่าส่งโซล่าเซลล์พุ่นแล้วจังปล่อยใหม่อีกอยู่นี่เนาะ หมากเดียวมีต้นเดียวพี่น้องไงสองสองหมากเนาะกับหัวมันอยากตำในขู่ค้นิันบืนเขามาทางผีมีแต่สีเห็ดหัวไม่เม่เพันวาให้เอาตะนางตัวมันสูงกว่านี้แนะ่แล้วก็สีใสดักดินดักดินก็ยังเดืออยู่ประมาณหาต้นหกต้นกับทำบอซื้อมาเพิ่มอีกกับสิประมาณ้าว้าวลัวเพิ่นแล้วอันนี้ม่เนาะเออี พราะว่ามันตัวนี้มันต่ำแต่คนโยงเขาโยงออกได้เนาะเออโอ้ยพี่น้องเลยเนาะโบได้ตัวนี้นอกาจากมีแต่กอเป็นดินเนาะเพราะว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดนี่มันสิเป็นดินน้ำซุ่มตลอดแล้วก็ต้องเป่งน,น้ำใส่ตลอดแล้วก็น้ำเนี่ยจำเป็นมันต้อง มันต้องอันว่าเต็มตลอดนะถ้าว่ามันบกเ่ยมันสีเห็ดให้ยางนะกรอบแตวกระหน่ำม,มันกระหัวออกพี่น้องเลยเออบบได้เดี๋ยวเล่ากับหุ่มน้ำเอาไว้เออแต่ละมือใช่ไหมหนุม่มเติมเติมตลอดมันบบได้เราเนาะย้อมเราพี่น้องเลยก้าโบติเล่าแหลนะเนาะอือเอามีแต่ตัวนี้กับสิประยุทธ์เบื้องไม่ถามมึงแม,ม่เพิ่มเพิ่มเติม ว่าสิให้เฮ็ดแบบใด๋ตัวนี้เนาะสิเอาก่อเป็นดินบ่หรือว่าสิอ่าแนวใดกจังว่าก,กันอีกเนาะอ่ก่อนอื่นกสิเอาต้นไม้มาวางให้มันสุดข้างทางนี้นมนี่บ่ไพี่น้องอไปออตวน้ํานี่หลายอยู่เนาะสัตว์ เนาะพี่น้องมาบ,ๆบๆ่กบุพเพอเราอีกคือเก่ารอบนี้โอ้ยนี่เรามาเลี้ยงห้องอันเดียวนี่บาทนี่พี่น้องโอ้ยุบหยุบอยู่ทั้งน่ะอ๋อปลาดุกได้หนี่พี่น้องเลยเราใหญ่มาแกแต่กร,ระซิบโบลาณเป็นไหนบาทนี้เนาะมักกระแตบมาหนี่เมย์เพิน่นส่งเงินมาให้เนาะว่าจันท์ซื้อมาพอดีเบิร์ดล้านปลายพี่น้องเลย ล้านสี่ล้านสองเนาะล่านล้านสี่สิบพันล่านกับสี่สิบพันพอดีเบิร์ตพอดีเนาะรอบก่อนนั่นก็เบิร์ตล้านพอดีแอบเพราะว่าเมย์เพิ่นส่งมาหนึ่งร้อยเดือนเนาะพอดีสองล้านรอบก่อนนอะเข่ากับม,มาม่าปลาปองแอบรอบนี้เป็นต้นไม้พี่น้องงี้เบิร์ตเด้อพอดีเลยเมย์เอ้ยเนาะอ่าอยัางเดือ โค้นเล็กอยู่โค้นหนึ่งแล้วก็เสาเหลืออยู่สีออ่เนาะกาังสีประมาณเดือยจุกประมาณอีกเป็นซาวผแหละเพราะว่ะาซื้อมานี่สามสิบเนื้อหดปุ่มเตือ,อนแล้วนี้พี่น้องต้องซื้อเพิ่มอีกซาว,วก็ตะนางนี่น่าสีซื้ออีกค้นหนึ่งเนาะน่าสีอ,อีกค้นหนึ่ง เอิดซีหอกพังนั่นโอ้ยพี่น้องเลยมาอยู่เฮือนซ้สำสมอดจังไรล่ะเอา้ากะตามแต่เราสะดวกเพื่อแล้วพี่น้องเอ้เห็ดน,นี้ได้เสร็จนาะมาอยู่นี่กะมีแต่เฮือนแต่ซ่านให้เราซื้อามามันกะคำโมเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานกะสู่ชีวิตพวได้ต่อชีวิตพวได้เนาะเขานำซ้ำปลา อ่าซื้อลูกเต้าเข้าของทําโรงเรียนพี่น้องเลยก็ปกติเราต้องดินล้นแล้วบ่ซั่นซะก็ดีแล้วแบบนี้เนาะดีกว่ามาได้อ่าอยู่ซื่อๆเนาะบ่เฮ็ดบ่สร้างนั่นก็นบ่เอาอีกแม่เพิ่นก็นนนดนนกกได้พี่น้องเลยเนาะมีแต่มื้อหน้ามื้อสิมาดินนําอ้ายเพิ่นใหม่เนาะบ่ได้พพ่อเราจัเื่อด้พี่น้องไอ้ใหม่ไอ้หมูเนาะตั้งแต่มาอืนุอีออออ แต่ว่านามนี่มันก็สีแห้งแรงนิดน,นึงเพราะว่ามันน้ำเราหนุ่ม,มว้พี่น้องเลยไงอ้เส้นเนาะก็ขอามุขขอบใจไหมเพื่อนในไลน์เนาะมือหนาเด้อเมเด้อสิมาเบิ้งใหม่เออมีแต่ประมาณนี้เนาะอันโนคนเด็กยังเดือยอยู่โคนเดียวเสาเดือยอยู่สี่ต้นเนาะโคนเล็กในหนาซื้อเพิ่มอีกโคนหนึ่งเนาะโคนละแปดแสนห้าสิบคนหนึ่งเสานี่เสาละแสนซ่าพี่น้องเลย ต้นหนึ่งกะสล็ซื้ออีกประมาณซาต้นพูดหละเนาะ้ไปไหนกับติดตามเมืองสม,มัยอีกคลิปหน้าด้วยกันคลิปนี้ขอโตก่อนพี่น้องเนาะไปเบิง้งตู้พ่อก่อนเพิ่นพูดหละเนาะไปประสิทิภาออกไปตุงไปตรวจไปพี่น้องไปเบิ้งไปไหมเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆสบายดีเมื่อนี้ไปแล้ว